เดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่มันกำลังย่อก่อนนะพวกนี้เล่นเก็งกำไรน่าจะ
ได้ครับ
น่าจะพอได้นะเดี๋ยวโรงไฟฟ้าเนี่ยครับนี่ฮะนี่ครับมาแล้วครับ
เนี่ยครับหมอเนี่ยเนี่ยลงมาที่แนวรับแล้วเนี่ยอย่างนี้ได้ครับหมอ
นะฮะ อ่า เนี่ย เห็นไหมฮะ overbought เนี่ยฮะให้ขายนะครับ พอลงมาจาก overbought นี่ก็ซื้อนะฮะเนี่ยดูแนวรับเอานะครับ
ครับ
เวลาเราเล่นเก็งกำไรก็ต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ไปไล่ซื้อตะบี้ตะบันตรง overbought เนี่ย มันจะไปขายตรงไหนอะไม่
ใช่
ไม่ได้
ใช่
นะครับนี่ฮะ เนี่ยราชบุรีเนี่ยเนี่ยก็ย่อเนี่ยเวลาเวลาที่
ครับ
หุ้นขึ้นแรงๆเนี่ยสังเกตพี่เปียกจะให้ขายนะครับแล้วเวลา
ใช่
เวลาขึ้นจะไม่ให้ไล่หุ้นนะฮะไม่ให้ไล่ราคานะครับมันมีเหตุผลแบบนี้แหละเนี่ยก็ลง
ลง ลงลงลงแรงๆเนี่ยผมจะมีออเดอร์จะจะมีคำคำแนะนำจากผมไปทุกครั้งวันไหนลงแรงครับ
นี่ฮะ เนี่ยราชบุรีก็ลงมาที่แนวรับยี่สิบแปดบาทวันนี้นะฮะเนี่ย เนี่ยก็พอได้ยี่สิบแปดบาท ยี่สิบเจ็ดห้าสิบนะฮะ
พอได้ครับ พอได้ครับ
อ่าแล้วก็กลุ่มกลุ่มโรงไฟฟ้านี่เขาเขาย่อตัว จี พี เอส ซี เนี่ยก็อันนี้อันนี้จะไม่ค่อยลงเท่าไหร่แต่ก็ย่อก็ใกล้เคียงนะฮะพอได้ นะฮะจังหวะตัวสวยๆอย่างอย่างเอ็กโคเนี่ยกำลังสวยเอ็กโคราชบุรีนี่กำลัง
ครับอย่างอย่างอย่างสามตัวที่ผ่านมาตัวที่สวยสุดคือเอ็กโกเราก็เล่นไปเล่นเอ็กโกไปไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยย่อลงมา
ครับ ครับ ครับเราก็ไม่ต้องแบบเลือกทุกอย่างนี้ไม่ต้องขนาดนั้นก็
ใช่ใช่
<laughs> เอาคัดเลือกตัวสวยๆฮะตัวสวยๆแล้วก็
ใช่
มีตัวใหม่ที่เพิ่งขึ้นมานะครับบีกริมนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจสำหรับคนที่เล่นเก็งกำไรนะครับ
ครับ
นี่ฮะแต่มันยังไม่ลงแค่นั้นเองฮะมันเป็นจังหวะขายอยู่
เนี่ยปัญหาเกมเนี่ยเออมันไม่ค่อยลง
ครับ เนี่ยมันก็พ้นจุดต่ำสุดขึ้นมาแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าคนที่มีอยู่ที่ติดอยู่ก็ถือไว้ก่อนนะครับไม่ไม่ต้องรีบร้อนสัญญาณมันไม่มีอะไรสิ
ครับ สบายสบายนะฮะ นะนี่คือกลุ่มที่ทีนี้มันจะมีประเด็นที่นักทุนลูกค้าเขาถามเนี่ยคือหุ้นที่มันไม่ขึ้นเนี่ยพี่เปียกนะ เอ่อที่มันยังเอ่อมีปัญหาอยู่อย่าง
หมอหมอหมอแป๊บนึงนะครับหมอหมอโทษทีแป๊บนึง
ครับ ครับ
มีกราฟเป็นหุ้นไม่อ่านไลน์อยู่ในกลุ่มนี้ครับ
อ๋อเหมือนกันนะ <laughs> โอ้แต่ว่าเห็น เค-Bank ขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ไม่นั่นนะพี่เปียก
เบาใจได้แล้วระดับนึงละเดี๋ยวรอมันเบรกละ
นี่ฮะ
รอมันเบรก
นะนี่คือกราฟกราฟนะครับนะเรารออยู่เส้นสองร้อยวันนะครับพี่เปียกสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ครับครับ
นะครับ
ครับ
เนี่ยที่อันนี้พี่เปียกให้ซื้อตรงเนี้ยคนที่ไม่ได้ซื้อตรงข้างล่างเนี่ยครับที่ผมไม่ซื้อเนี่ยนะก็ผมก็พี่เปียกก็ออกแนวรับให้ตรงนี้นะครับประมาณสี่สิบสอง เจ็ดห้า
ใช่ครับ
สี่สิบสามบาทก็ได้หุ้นนะครับ
ใช่ครับ
คือหุ้นที่มันอย่างเงี้ยฮะเวลามันเบรกขึ้นนี่มันจะแรงมากนะครับ
ครับ
นะเนี่ยมันจะแรงมากคือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราถ้าเราสังเกตกราฟเนี่ยมันคืออะไรฮะมันคือมัน overbought ในกราฟเดือนเท่านั้นเองครับ จริงๆมันเป็นหุ้น all time high เชื่อผมเชื่อว่ามันจะขึ้นกับ all time high แต่ว่ามัน overbought ในกราฟเดือนก็เลยต้องปรับฐาน อันนี้คือกราฟเดือนของเขานะครับจะได้เข้าใจเพราะบางคนนี้เอ๊ะเห็นมันแต่ว่าโครงสร้างเขาเนี่ยมันแต่ว่าเรื่องปันผลก็ยังคาใจอยู่เดี๋ยวคุณแบงค์มาสัปดาห์หน้าเดี๋ยวให้คุณแบงค์หาข้อมูลมาให้นิดหนึ่งว่าไอ้กราฟเนี่ยเขาจะปันผลยังไง
ครับ ใช่
อยากรู้มากเลย